สิไปไสล่ะยาย
เอ้ย
โอ้ยสิไปส่งข้าวบักทองอ่ะลูก ป่านนี้มันก็สิหิวข้าวแล้วล่ะ
อืม
ทองเอ
ว้าย้
ย
เขานั่นมาแท้เนาะ หิวเขาแล้วเนี่ยเนี่ยเฮ้ย
ทองเอ้ย
เฮ้ย
ทอง
โอ
ทองลูก้ฮะ
ยนั่นมาสวยมากันเท่านี้หิวเขาเนาะ เฮ้ย
บักทองเอ้ยลูกฮักของแม่มากินข้าวกันลูก
โอ้ อะเดี๋ยว
ทองมากินข้าวกันลูก
เดี๋ยวนะปลดไถกันนะหิวเขาเนี่ยมันมาสายไตเนี่ยมันเฮ็ดยังอยู่วะ โอ้ย เอาตู้เย็นมือถือมาพร้อมหมดเนี่ย
อืม
ลงมันลูกมึงด้วย
กินให้มันเหมือนนะลูก
ฟาดทั่วมันหลายมันกินเบิดบ่เนี่ย
กินให้มันเหมือนมึงกินมากิน
โอ้ ฟาดทั่ว
กินให้หมด
คือเอามาหลายแค่นั้นน่ะ
เอามาหน่อยมึงก็ขากูตะ
ฟาดทั่วน้ำแข็งกับผมมีบานเนี่ย
มึงนี่กินเหมือนบ่หมด กินให้มันหมด
เนี่ย ฟาดทั่ว
กินกินกินมากิน
เนี่ย กินบ่เบิดหรอกมันหลายโพด
กินมาเบิดกูฆ่ามึง
เนี่ย ว้า
นี่คือนิทานเรื่องกล่องข้าวใหญ่ฆ่าลูก